นี่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางมาครับผมมาจังหวัดพะเยาครับ ก็มาเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเด้อครับ ฝนตกเกิดอยู่เทิงเขาครับพี่น้องช่วงที่ผมแซง10ล้อครับ รถก็เสียหลักหมุนเข้าไปในพ่วงเลยครับเข้าไปใน ระหว่างลูกพ่วงครับลูกของ10ล้อแม่พี่น้อง ก็รถก็เสียหายหลายเติบครับ ก็วางผมกับสาวจิมกับบ่เป็นหยังนะครับบ่ได้รับบาดแผลใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีครับคนบ่เป็นหยัง นี่ผมก็เดินทางมา ถึงจังหวัดแพร่ครับกำลังที่เข้าเขตจังหวัดลำปางนะครับก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน เขาเงาครับเขาเงาเขาเรียกเขาเงาเนาะแม่นบ่ เขาเงาแหละพี่น้องมันสิมี ดอยเงาผมกับเป่าบ่ถือนะครับผม ตอนแรกผมก็สิซีเรียสอยู่ครับผมก็ซีเรียสซีเรียสไปเฮ็ดหยังผมก็เลยแบบเอาแบบสบายๆครับว่าเหตุมันเกิดมาแล้วเนาะ ผมก็เลยทำใจครับ กันยังดีว่ารถผมก็มีประกันครับประกันชั้นหนึ่งเฮ็ดประกันชั้นหนึ่งไว้ ครับคือสิ เบาไปหลายเติบครับผมแต่ก็ สภาพจิตใจของ ตะของนี่นะครับบ่ค่อยดีปานใด <laughs> เป็นแบบเครียดๆนะครับเป็นแบบซีเรียสซีเรียสอยู่ แต่ก็ยัง เป็นเบาเชียร์ผู้เก่าแล้วครับก็อารมณ์ดีคือเก่าอยู่ครับผมก็ซีเรียสไปก็แค่นั้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ ฝากพี่น้องนะครับกด ถ้ารอชมคลิปนะครับคลิปเก็บเห็ดอยู่พะเยาครับตอนนี้ก็ เบารถกับสาวนี่ก็เดินทางมารับแล้วครับก็ เกือบจะถึงบ้านเขาเลยเหลืออีก100กว่าโลพี่น้อง100 200โล ก็เดินทางมารับเดี๋ยวก็รอชมคลิปเลยเด้อครับผม เก็บเห็ดครับเดี๋ยวก็ สู่เพื่อ FC เก่าครับผมสำหรับพี่ก็ บ๊ายบายครับ